Canon S เก้าสิบ ทีนี้ปกติการถ่ายภาพใกล้เนี่ยนะเราจะคุมเรื่องของระยะชัดตื้นชัดลึก
ครับ
เริ่มต้นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนโหมดเนี่ยโหมดมาเป็นที่โหมด เอ วี พอโหมด เอ วี ปั๊บเนี่ยที่สังเกตที่จอมันจะมีวงแหวนเขียวๆเนี่ยนะเป็นค่ารูรับแสง
อื
นะนี่เราก็หมุนวงแหวนนี่นะสังเกตหมุนวงแหวนปั๊บเลขก็เปลี่ยนเห็นไหมเลขเปลี่ยนเลขน้อยๆเนี่ยเราว่ารูมันใหญ่ๆพอรูใหญ่มันจะชัดตื้นๆพอใช้
ม
เอฟ สองจุดศูนย์ เพราะเป็นค่ารูรับแสงที่ใหญ่ที่สุดของกล้องตัวนี้นะเสร็จแล้ววงแหวนเนี่ยนะฮะจะมีรูปดอกไม้อยู่เราก็จะกดปุ่มเพื่อจะถ่ายภาพใกล้พอเป็นรูปดอกไม้ปั๊บแล้วก็เราเซต
ที่ ใหญ่ที่สุดในกล้องตัวนี้ครับ อ่าครับ
เอ วี เป็น เอฟ สอง แล้วก็พร้อมจะถ่ายแล้ว
อาจารย์ครับ
ครับ
ถ่ายแต่อาหารแบบนี้แล้วเขาจะรู้ไหมครับว่าเรามากินด้วยครับ
นั่นแหละสินะ
เอาคนเข้าไปอยู่ในอาหารได้ไหมครับ
เราเรียกว่าเอารูปจากคนอื่นมาถูกไหม
ใช่ครับ
ทีนี้หลักการก็เหมือนกันคือเป็นโหมด เอ วี ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เปิด F ไปที่ เอฟ สอง ถูกไหมฮะเพียงแต่ว่าเราต้องถอดตัวรูปมาโครออกก่อน
ค่ะ
อ่าครับ
นะครับ
ค่ะ